จ้าหวัดดีจ้า
เจเจละมุดสวัสดีครับ
มาแต่มาแต่เก็บเห็ดเด้อเดี๋ยวนี้อยู่อันเนี้ย
บ่ครับได้อยี่บ่ครับ
เอาเก็บเห็ด
ก็ได้แกงอยู่จ้ะ
เฮ็ดหยังออก
เห็ดปวกจ้ะ
ปาด
เฮ็ดปวก
เก็บเก็บอยู่
จ้ะ
ปาด
ไสนี่อยู่หน้าบ่
บ่นี่จะอยู่โคกเฮานี่แหละอยู่หน้าก็มีจ้ะ
ใกล้ๆนี่บ่ ป้าพี่น้องคือเป็นตาอยาก
แต่มาโชคดีแต่
กินนำ
ก่อนมื้อแท้ ได้กินแกงเห็ดปวกแล้ว
แกงเห็ดปวกว่าซั่น
แช่ไว้อยู่บ่ทันได้ล้าง
<laughs> ครับ
โอ้บ่เจ แต่สะอ่อนเนาะ
จ้ะ
อ่ะ เอฟ ซี มาโค้งสุดท้ายค่ะ
จ้ะ
เป็นจะไดเพิ่นว่าฝันบ่
ฝันก็ฝันหมดมื้อหมดคืนน่ะแต่ก็จำบ่ค่อยได้
อืม
<laughs> บัดสิจำได้ก็จำได้น้อยๆ
อ๋อฝันหมดมือหมดคืน
<laughs> นอนไปก็มีแต่ฝัน
ฝันดีบ่ครับคิดว่า
แต่ว่าฝันเที่ยวนี้ อั่น ฝันเกี่ยว อั่น แม่ใหญ่เนานี่ล่ะ
ครับ
ฝันกับยายเน่านี่บ่
ฝันเกี่ยวเลา อั่น ก็ฝันว่า อั่น ไปเบิ่งสิไปซื้องัวนำเลาว่าซั้น งัวเลาผัดหลายหลายธรรมดางัวเลาก็บ่มี
ครับ
อั่น หลายก็สี่ตัวเนาะ
ครับ
ค่ะ
บัดนี้งัวเลาเป็นฝูงเต็มเรือนเลาอยู่ซั้น
อืม
ว่าสิขายงัวน้อยตัวหนึ่งว่าซั้นว่า
ค่ะ ยายเน่าบอกว่าสิขาย
อั่น แม่น
อ๋อ
ได้ยินมันว่าสิขายหกพันว่าซั้น
ค่ะ
เลยสิไปซื้อนำเลา
อ๋อ
บัดนี้เลาผัดว่าบอกลูกสาวเลาต้มเลยเอาใส่หม้อเลยว่าซั้นบอกให้เอางัวใส่หม้อ เจ้าอย่าเพิ่ง
ต้ม
อั่น
ว้า
เลยบอกเลาอย่าเพิ่งไปต้มข้อยสิซื้ออยู่เจ้าสิขายเท่าใดขายหกพันเลาว่า
โอ้เจละมุดนี่ฝัน
ต้มเบิดโตเลยบ่
เห็นยายเน่าคือยายเน่านี่เพิ่นอยู่ข้างๆนี่
แม่น
ฝันเห็นเพิ่น
ฝันเห็น อั่น
ว่าสิซื้องัว
ฝันเห็นงัวเลาหลายก็เลยสิไปซื้อนำเลา
ค่ะ ค่ะ
มื้อนั้นฝันงัวแล่นเต็มคอกเลาอยู่ซั้น
ค่ะ
บัดนี้ อั่น ว่าสิซื้อเลาว่าสิขายหกพันว่าซั้นในความฝันนะ
ข่อยขายหกพันเด้อว่าติ
เออ บัดทันได้ไปฮอดเลาบอกลูกเลาสิต้มเลยเนาะ
อ่า
อย่าเพิ่งต้มข้อยสิซื้ออยู่ซั้นนี่
แสดงว่าคันบ่ฟ้าวเอานี่สิต้มเลยได้งัวตัวนี้เนาะ
ก็ฝันจั่งซี้ล่ะ ฝันไปเห็นแต่สัตว์เห็นแต่สาราสิ่งไป
เอาเจ้าฝันคือเห็ดอันแสดงว่าเจ้า ตีไปแล้วได้นี่
ฝันเกี่ยวกับยายมันบ้านเลขที่
ฮะ
ตีไว้แล้วได้นี่
ยาย
เพราะว่างัวนี่ตีไว้แล้วได้นี่
<laughs> งัวก็ งัวก็สิตีขามันเท่านั้นแหล้วเนาะ
นั่นแหล้วฮะก่อนเจ้ากะตีอันจระเข้เนาะขามันเนี่ยเนาะค่ะ
แม่น แม่นสี่นั่นล่ะ
นั่นล่ะอันนี้ห้า
บัดนี้ว่าแต่ว่าเลาว่าขายหกพันเนาะ
อืม
ก็เลยมาคิดว่ามันสิมีหกมีศูนย์อยู่บ่ซั้นเดะในความคิดไปเดะบัดนี้
หกสี่ศูนย์สี่บ่ หกสี่ศูนย์หกสี่ศูนย์สี่บอกให้ยังไง
จั่ง
แอดมินก็ตีไปก่อนละพี่น้องเดี๋ยวให้เพิ่นตีให้เจละมุดตี
จั่งว่าแหล้ว สี่หกศูนย์ไปจั่งซี้ล่ะคือเนาะ สี่หกศูนย์
ฮะ
หก แต่ว่าถ้าฝันเห็น อั่น แบบนี้มันมักสิออก อั่น ศูนย์ศูนย์เดะหกศูนย์ศูนย์ไปจั่งซี้นำจั่งซี้นะ
ตัวใด อ๋อ เอาหกศูนย์ศูนย์เอาเจ๊ตังคือเอาไว้แล้วหกศูนย์ศูนย์ให้กันออกศูนย์ศูนย์นางนี่สิได้เด้เมื่อวานนี้น้องอันเพิ่นดึงลอตเตอรี่ให้แม่มีเด็กน้อยดึงลอตเตอรี่ให้ใบหนึ่ง
บ่ อ๋อ ศูนย์ศูนย์บ่
สิบ่หกศูนย์ศูนย์คือจะว่าบ่
แต่ก็มักศูนย์ศูนย์อยู่หั้นบ่ทันได้ได้ลอตเตอรี่จักตัวดอก
จ้าข้อยก็จำบ่ได้แต่ว่าข้อยรู้ว่าอันเพิ่นดึงให้ข้อยอิหยังวะ ศูนย์ศูนย์เนี่ย
บ่
โอ้สองศูนย์ศูนย์
อ๋อสองศูนย์ศูนย์
บ้านเลขที่ยายยายเน่ากับหกสิบหกเลยครับ
สองศูนย์ศูนย์
หกหกบ่
ครับ
โอ้บอก
จ้ะ ยังว่าอันแล้วก็ก็จำได้อันนั้นนะอันฝันว่าหมู่บ้านก่อน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม แต่ว่าความฝันเก่าของเจละมดนะครับเดี๋ยวเอาให้
เออ
เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนะครับ เป็นความ
จ้ะ
เจ
อันนี้ฝันเก่า
ฝันเก่านะครับ ก็ถือว่า
ความฝันเก่านี่คือฝันเห็นหยังก็เจ
ตอนนั้นก็ฝันเห็นแขน่ะฝันว่ามีคนมาวาดแข
ครับ
คลิปแรกคือเฮาฝันเกี่ยวกับแข
ให้ เห็นงูตอนนั้น ตอนชนงวดนั้น
คลิปแรกงูเจ็ดหนึ่งคลิปสองเป็นแข
จ้ะ
ครับ
คลิปสามเป็นงัว
สิบสามเป็นงัว
เอา
ครับ
อันนี้คลิปหนึ่งคลิปสองบัดนี้เลขคลิปสามให้เขียนลงไปในหันอีก
ครับ แม่นอยู่
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสรุปของสุดท้าย
น่าเจ
กับความฝันของเกละมดนะครับ
จ้ะ
อย่าลืมนะครับเจ็ดหนึ่งเกละมดฝันต่องวดนะครับ
จ้ะ
อธิษฐานหาปู่ศิลาเนาะครับเนาะตอนนั้น
เยี่ยม จ้ะก็ทุกมื้อนั่นน่ะยามสินอนก็กราบพระซุมื้อกราบหัวบอนซุมื้อเพราะว่าก็
ครับ อืม
เลื่อมใสเพิ่นเนาะก็อยู่จังหวัดนี้นะก็เลยเลื่อมใสเพิ่น
ครับ
มีความศรัทธาเลื่อมใสหลวงปู่ศิลาเนาะค่ะเนาะ
จังจังหวัดอื่นก็เลื่อมใสกันเนาะครับเนาะ
บ่จ้ะจ้ะ
ครับ
ทั่วประเทศทั่วโลกผู้เด้ฮอดต่างประเทศผู้เด้ค่ะ
ทั่วโลกครับ
อ๋อ
เฮาแฮ่งอยู่บ้านเดียวกันเนาะครับเนาะ
จ้ะ
แฮ่งคิดถึงคิดฮอดเพิ่นตลอด อธิษฐานถึงเพิ่นตลอดอ่ะสำหรับความฝันใหม่นี่เจละมดจะตีจั่งใดเนาะครับเนาะ
ความฝันใหม่ถ้าว่างัวเป็นฝูงเนาะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าว่างัวก็อั่นว่าแต่สี่หั้นแหล้ว แต่ก็อั่นงัวหลายขาก็สิสี่สี่นำแต่ว่าอั่นว่าซื้อหก
อืม
อ๋อ
พันจั่งซี้ก็
หกศูนย์กับมี
ย้านมีศูนย์บ่ครับ
ก็มีอั่นมักหกร้อยหั้นแหล้วหกศูนย์ศูนย์ไปจั่งซี้
อ๋อเจ เจบอกว่า
อืมครับ
เออ
เอาสามตัวไปเลยบ่บ่ค่ะ
เออ สามตัวก็มักหกศูนย์ศูนย์กับอั่นสี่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 ศูนย์นั่นล่ะ
ค่ะ
ครับ
รู้สึกว่าแต่ว่าย้านมัน
อ๋อเอาสามตัวไปโหลดให้เอฟ
มาศูนย์อีกจั่งซี้แหม
ซีค่ะไผมักตัดก็ตัดให้เขาตัดเอา
อืมครับ ให้เพิ่นตัดเอาเนาะครับเนาะ
แม่น
ตัดเอาโลด
จะมีหกศูนย์ศูนย์กับสี่สี่ศูนย์
จ้ะ จ้ะ
อืม ตีแบบนี้เนาะครับเนาะ
ตีแบบนี้ล่ะแต่ว่าหั้นรู้สึกว่าโค้งนี้สิมักศูนย์อยู่นะ
ครับ ครับ
เอาอ่ะเขียนเลขซะก่อน เดี๋ยวจะให้เจเพิ่นวงว่าถ้าแม่นว่าสิเน้นแขนแขนสิเอาตัวใด เอาจังสันดีกว่า เพราะว่า ถามมาหลายตัวมันก็หลายอยู่เนาะเจเนาะ
มันหลายอยู่แล้วเนาะคนมันฝันอยู่ซุมื้อเนาะ
แต่ว่าเจเพิ่นฝันต่องวด แล้วก็ฝันเห็นจระเข้แล้วก็ฝันเห็นอันงัวแม่นบ่
แม่น
บัดนี้ก็ถ้าเบิ่งว่า ถ้าแม่นว่าคัดแขนแขนนี่สิเอาชุดใดนะคะท่านผู้ชม วันนี้เป็นวันที่สามสิบ
พรุ่งนี้รวย
สามสิบแล้วบ่อ๋อสามสิบแล้วบ่มื้อนี้
กันยายนนะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมาอื่นรวย
เฮ็ดเวียกจนลืมมื้อตัวนี้
<laughs> พรุ่งนี้รวยนะคะ อ่ะแอดมินคัดมาว่าตัวใดแขนแขนในใจถ้าแม่นว่ามา
อ๋อ
เม็ดเดียวล่างเม็ดเดียว
แต่มัก
บนเม็ดเดียวเอาอย่างไงเนี่ย
อ๋อ
เอาแค่บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียว เพราะว่าเขาฝันหลายเทือบางคนเขาอาจจะแบบทุนหน่อยสินะ
แม่น แม่นอยู่นั่นล่ะ
เนาะ
จ้ะ
เพราะว่าบางคนคือเอาหลายตัวแท้สินะค่ะ
ปานเลขอาจารย์น็อตบ่
ค่ะ
เลขอาจารย์น็อตหลายตัวก็เข้าอยู่เดะเนาะ
เนาะ
ตอนนั้น
ค่ะอ่ะผลทำเอามาให้เจเพิ่นวงเอาปากกาดำมาวงก็ได้
ว่าถ้า
เพราะว่าสีแดงมันอันนั้นละเออเอาสีแดงด้านใหญ่ๆก็ได้ เอาเป็นตัวเพิ่นสีเน้นเนาะอาเจเพิ่นเป็นผู้วงวงหันเลย
ก็หลายวงอะไรล่ะเอา
อ่ะว่าเอาเอาอันเอาด้านนี้หนาๆนี่สิวงตัวใด
เอาความฝันใหม่ เอาความฝันใหม่สิวงตัวใด
ความฝันใหม่นี่ก็ก็มักทั้งสองหั้นล่ะแต่ว่าอันได้ยินชัดก็สิหกศูนย์ศูนย์นี่นะ
หกศูนย์ศูนย์ ครับ <laughs> ครับอืม
ปากกาเพิ่นวง
แต่อันสี่สี่สี่ศูนย์นี่ผัดผัดตีขางัวนะก็เอาศูนย์มารวมนำจั่งซี้นะ
ครับ อื ม ครับ จริงๆจะตีสองตัวกับซีซีสิบ่ครับ แต่ว่า
ตีอันจ้ะถ้าตีสองตัวก็สี่สี่ถ้าเป็นตีสามตัวก็เอาศูนย์มาใส่นำก็เป็นสี่สี่ศูนย์
ครับ อืมกับพิจารณาเอาเนาะครับเนาะเป็นความฝันนะครับ
จั่งซี้นะ จ้ะ
ของเกณฑ์ละมุดนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับ ฝันต่องวดเนาะเจ็ดหนึ่งนาะครับเนาะเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ก็ฝันเห็นงูน่ะตัวนั้น
นะครับ ครับ อีกอย่างก็ในใจตั้งจิตอธิษฐาน
จ้ะ
ขอให้ปู่ศิลามาบอก
ปู่ศิลา
ค่ะ
มาเข้าฝัน
มาบอกมาเข้าฝัน
ครับ
มาให้ เอฟ ซี ได้โชคหมานนำแหน่
ค่ะ
ครับ
แมนอ่ะ
บ่มีโอกาสได้ไปหาก็ฝันหาเพิ่นเอา
กับโบแน่ได้มันมีหลายรางวัลได้พี่น้องแต่ว่าสามตัวนี้มันมีหน้ามีหลังเนาะเลขท้ายพร้อมนะคะท่านผู้ชม
สรุปแล้วฝันใหม่ก็มักเท่ากันเนาะเจเนาะ
จ้ามักเท่ากัน
อ่ะวงวง
การ แต่ก็อย่าลืมนะครับ เจว่าฝันเกี่ยวกับคุณยายเนาเนาะ
จ้า
บ้านเลขที่เพิ่นก็หกสิบหกเลยครับเด้อ
จ้าฝันเกี่ยวกับแม่ใหญ่เนา
ครับ นี่ก็บ่เขียนหรอกเพราะวันจะหลายตัวเนาะครับเนาะ
จ้า
แต่แอดมินก็บอกบ้านเลขที่ของคุณยายเนาบ้านเลขที่หกสิบหกนะครับ
ค่ะบ้านเลขที่หกสิบหกพี่น้อง
จ้า
แต่ว่าฝันเกี่ยวกับบ้านทั้งนั้นน้องพอดก็ฝันดีเด้
จ้าแม่นอยู่
เพิ่นว่ามีมีงานอยู่หน้าบ้านเพิ่นเพิ่นว่าเอ้าต้องมาประกอบกันจังซี่แหม
มีงานมีหมอลำ
อืม
เจละมุดกลับมาฝันเกี่ยวกับยายเนาอีก
คนมาเต็ม
เออฝันเกี่ยวกับเลาน่ะ
ครับ
โอ้ยบ่
เอ้า
ว่า
แม่นเลขสิออกตึมๆบ่
ว่างัวเลาหลายเนาะเต็ม
อยู่แถวนี้ล่ะ
ครับ
คอกอยู่ว่าซั้น
จักสิออกตัวใดเด้พี่น้องเอ้ยจักสิออกของเจละมุดของน้องพอดหรือ
<laughs> บ่
นั่นน่ะก็
เออ
ว่าของ
เบิ่งเอาโลด
เพราะว่าฝันเกี่ยวกับยายเน่าจังซี่แหมผมว่าเอ้าต้อง
อาทิตย์ ค่ะ
ก็เว้าสู่เลาฟังอยู่ดอกมื้อนั้นน่ะ
มาเกี่ยว ครับ
ค่ะ
อืม
เลาก็ฝันเกี่ยวเจ้าอยู่ว่าซั้นอิหยังล่ะว่าซั้นว่า
ค่ะ
ครับ
มันสิออกคุ้มนี่ละน้ายาย
<laughs>
อ่ะกับพิจารณาเนาะครับเนาะเป็นเลขความฝันนะครับ ของเกณฑ์ละมุดเพิ่นก็ให้ครั้งแรกนะครับก็ถือว่าโชคดีนะครับ
จ้า
เกณฑ์ละมุดบ่เคยบอกให้ฟังจักเทื่อความฝันนะครับ
ปิ้วไปหันปิ้ว
อ่ะถือว่า เอฟ ซี เขามารับชมคลิปนี่ก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีนะครับ เกี่ยวกับความฝันของเจละมุดนะครับอ้าวสี่แปดหกเป็นความฝันเก่าสี่แปดเก้านะครับ แปดสอง แปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ปูเจละมุดอธิษฐานให้ปูศิลามาเข้าฝันได้เจ็ดหนึ่ง สองตัวเกณฑ์แขนนะครับ ครั้งแรกนะครับที่มาตามนะครับเอาฝันล่าสุดได้หกศูนย์ศูนย์กับสี่สี่ศูนย์นะครับอ่ะเป็นแนวทางของเจละมุดนะครับขอบคุณในไลน์ครับเจ
จ้าจ้า
เจ้ขอบคุณอะไรค่ะสุกๆมันหมานสุขุสุขคนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์มองนี่ละสิได้เฮ
จ้า จ้า ขอให้ได้
<laughs> มันสิมี
ค่ะ
เวทีมันกลางหน้าบ้านที่บจักงวดนี้
จังว่า
อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขความฝันของเจละมุดนะครับ ประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อขอให้โชคโชคมันหมานสวัสดีครับ